สวัสดีครับวันนี้ผมช่างบาสนะครับวันนี้ผมพามาดู Willen กันนะครับ Willen อันนี้ไว้ทางนี้แล้วกันไว้ เอาห่างก่อน ลูกค้าบอกว่ามาด้วยอาการ เวลาเสียบแล้วไฟวิ่งกลับทางครับ ปกติไฟวิ่งจากล่างขึ้นข้างบนไปนี้วิ่งจากข้างบนลงข้างล่าง นะครับจริงๆเมื่อกี้ผมลองเสียบแล้วแหละว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆยังไม่เห็นเดี๋ยวผมเสียบให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งว่า ไฟมันวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างจริงๆนะครับแล้วเขาก็บอกว่า เครื่องนี้ซื้อมือสองมาแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สังเกตว่าไฟวิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็หยุดเลยแล้วเครื่องก็ติดด้วย แต่ว่าทำอะไรกับเครื่องไม่ได้เลย ใช้งานไม่ได้ พอถอดปุ๊บดับทันทีพอเราเสียบใหม่ปุ๊บ ก็จะ มีความเพี้ยนๆแบบนี้ครับ นะครับสังเกตว่า มันจะไม่ใช่อาการปกติของเครื่องนะครับลองเสียบอีกที่ เขาทำเหมือนเขาว่าตัวเขาเองมีแบตแล้ว แล้ว ก็จะ สังเกตว่าไฟมาติดอยู่ข้างบนแทน อาการแบบนี้ครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่มีปัญหา เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เก็บไว้นานแล้วด้วย คือจะเอามาใช้ก็ใช้ไม่ได้ นี่แหละครับเป็นความกุ้มใจของคนสะสมลำโพงแบบเรา คืออุตส่าห์สะสมลำโพงไว้นานบางทีเพิ่งนึกออกจะเอามาใช้เอ้า พอจะเอามาใช้ใช้ไม่ได้ถ้างั้นเสีย แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงครับ ไม่เอี่ยมเลย ไม่เอี่ยมเลย ไม่ค่อยดูดละอึ๊บต้องทำให้เล็ก แต่รอย ถ้าดูในรูรอยเหมือนน็อตเคยถอด นะครับ จะเห็นรอยคราบเป็นผงๆดำๆปกติมันจะไม่มีครับจะมี เนื่องจากการขันขึ้นมาเนี่ยครับแล้วฝุ่นผงจากข้างล่างจะขึ้นมาอันนี้แปลกนิดหนึ่งคือเครื่อง ที่สะสมปกติน่าจะไม่เคยซ่อม อันนี้เราตอนถอดมาให้เช็คยางว่ายางปิ้นขอบไหมนะครับ เครื่องนี้เคยซ่อมแน่นอน เพราะอะไร เพราะแบตไม่เหมือนเดิม นะครับ ไม่ใช่แบตเดิมเขา แสดงว่าเคยเปลี่ยนแบตมา หรือว่าเคยแกะแบตทำอะไรบางอย่างมา แบตคำต้องเป็นแบบนี้ แสดงว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเคยแบตเสีย แต่รอบนี้แบตอาจจะไม่เสียก็ได้ แต่ผมยัง ค่อนข้างมั่นใจว่าแบตจะเสียครับ เพราะอาการมันเข้าเกณฑ์ครับ ลุ้นกัน ติดไหมเนาะ ติดนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธด้วยเพราะเปิดมาปุ๊บ pairing เลย จะลองเสียบสายชาร์จดูว่าชาร์จไหม เดี๋ยวเราดูกระแสชาร์จก่อนว่าขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอดีมีคนโทรเข้านะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับพอดีเมื่อกี้ลูกค้า โทรเข้ามานิดนึงครับ มาถามข้อมูล Marshall จะส่งซ่อม อันนี้ดู กระแสชาร์จปกติแล้วนะครับ อยู่ประมาณ 1.25 แอมป์สเปคเขา 1.5 แอมป์นะครับรุ่นนี้ ก็คิดว่าเปลี่ยนแบตน่าจะปกติแล้ว แต่เดี๋ยวลองต่อบลูทูธดูก่อน เดี๋ยวพอผมกดบลูทูธนะครับ โทรศัพท์ผมมันจะหลุด เพราะว่า ตัวบลูทูธของ LE ครับ มันจะมา request โทรศัพท์แล้วกล้องผมจะเด้งออกครับ ผมเชื่อมต่อได้แล้วครับ ลองฟังเสียงว่าได้ไหม เดี๋ยวประกอบกลับครับ แล้วเดี๋ยวลองชาร์จไว้ แล้วก็ลองรันเครื่องไว้สักหน่อย แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ น่าจะแบตเตอรี่อย่างเดียวนี่แหละครับ อันนี้เราก็เล็งให้ตรงนะครับ ให้ตรงกับ หลอดไฟด้านบน แล้วก็ครอบไปได้เลย ดันไปให้เข้าข้างหน้า อันนี้ก็ง้างงี้ปุ๊บให้เข้าล็อก นี่ครับก็จะเข้าล็อกพอดี กดตรงนี้ลงกึ๊ก กดตรงนี้ลงกึ๊ก ครับทำให้ครบทั้ง4ด้านเลย เรียบร้อย เปิดอีกที ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมได้คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้ผมมาทำคลิปให้ดูกันสนุกๆอีกนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ